ครับก็สวัสดีครับจากร้าน TK Power Energy นะครับผม ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบแล้วก็สาธิตการใช้งานนะครับ ตัวกล่อง Power Box นะครับ mini Power Box นะครับ รุ่นนี้ความจุอยู่ที่ 20 แอมป์อนะครับ เป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับผม ครับเบื้องต้นข้างหน้าก็จะมีเป็นพอร์ตที่ใช้งานนะครับผมก็ประกอบไปด้วยตัว USB นะครับ Quick Charge นะครับ 3.0 แล้วก็ตัว Type C ครับผม แล้วก็จะเป็นช่องสำหรับที่จุดบุหรี่รถยนต์นะครับ ก็จะเป็นช่องประมาณนี้นะครับ ครับก็จะเป็นสวิตช์สำหรับปิดเปิดนะครับ แล้วก็จะเป็นช่อง power outlet นะครับ 12 โวลต์นะครับ ก็จะใช้กับแจ็ค DC ที่เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ใช้สำหรับเปิดหลอดไฟนะครับผม หรืออุปกรณ์อื่นที่เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ ก็จะมีขั้วบอกที่ชัดเจนนะครับ ขั้วบวกขั้วลบครับ แล้วก็ตัวพอร์ตชาร์จนะครับ พอร์ตชาร์จจะอยู่ทางด้านข้างนะครับผม เพื่อไม่เป็นการสับสนนะครับ พอร์ตใช้กับพอร์ตชาร์จก็จะแยกกัน เบื้องต้นก็เปิดตัวสวิตช์นะครับ สวิตช์ข้างหน้าก็จะบอกตัวจอนะครับ ก็จะบอกแรงดันที่ 12.6 นะครับ ที่ 100% นะครับ ก็เป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับ ความจุ 20 แอมป์ก็จะเต็มที่ 12.6 นะครับ ก็มีฟังก์ชันการวัดอุณหภูมิภายในตัวกล่องนะครับ ครับก็เดี๋ยวทดสอบให้ดูครับผม ก็จะเริ่มจากเป็นไฟ USB นะครับผม ติดนะ ตอนนี้ไฟสว่างเลย ตัวกล่องรับประกันแบตเตอรี่ที่ 1 ปีนะครับผม อุปกรณ์ภายใน 6 เดือนนะครับผม เดี๋ยวจะทดสอบชาร์จนะครับ ก็จะเป็นสายชาร์จ Type C to Lightning นะครับผม เสียบเข้าไปนะครับ ตัวนี้ชาร์จนะครับ สาย เดี๋ยวต่อไปจะเปลี่ยนเป็นตัวสายชาร์จ USB นะครับ to Lightning ตัวนี้ก็ชาร์จนะครับผม ก็จะเป็นการใช้สำหรับแคมปิ้งนะครับ แคมปิ้งตกปลา หรือจะเป็นพวกรถขายของนะครับ จะเป็นกลุ่มรถขายของ ก็ ใช้งานได้ปกตินะครับผม ก็พามาดูภายในนะครับ ภายในเป็นตัว แบตเตอรี่นะครับผม ครับตัวนี้ก็ จะแถมฟรีสายชาร์จนะครับผม ก็มีช่องแล้วก็มีโฟมกันกระแทกเรียบร้อยนะครับผม ครับ ตัวรุ่น 20 แอมป์นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 2,800 กับอีก 50 บาทนะครับผม จัดส่งฟรี สำหรับความจุที่ต่ำลงมาเป็นรุ่น 10 แอมป์นะครับ ก็จะอยู่ ที่ 2,150 บาท ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ